สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ฮอดเที่ยงฮอดบ่ายแล้วก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วทุกคนเนาะ
สบายดี
แล้วเฮาก็มา
แล้วว่าแต่เที่ยงนี่
เออ เลาะมาโลด กินได้ตลอด 30 ชั่วโมงเด้อเนาะ เถียงหลังนี่พี่น้อง มื้อนี้มีกินอีกแล้ว พากันลวกเส้นเฝอ พากันเฮ็ดเฝอกิน หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ ภาษาไทยสิว่าก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง อันน้ำซุปเฮาก็แบบบ้านๆ แหละ สูตรแม่รุ่นเอง อันนี้น้ำซุปกระดูกหมูพี่น้องนี่ แล้วก็มีเส้นเฝอ นี่ นี่
แกงเขียดอีกแล้วพี่น้อง
ป๊าด แกงเขียดปลาลีพี่น้องเพิ่น ป้าเฮาน่ะว่าสิลงไปนำเจ้า
คือบ่ลงไปนำหลัง
พาไปเอาน้ำข้าวหมากข้าวโพดให้อีแม่แล เพื่อนเงินไปแล้วเจ้าขึ้นมาฮอดหน้าเขาเซาติงแล้วก็บ่ลงดอกวะ แกงเขียดพี่น้อง ป๊าด เขียดอีโม่เขียดน้อยได้หลายนะ
เออ ได้หลาย
นี่ หอมๆ แหมๆ สบายดีล่ะ
เจ้าหลอกลวง
เอ้า เจ้าบ่สำบายบ่
ผู้เด้อผู้ลูก
เจ้าหลอกลวง
สิหลอกสิลวงอีหยัง เจ้าบ่ถือมาแต่เถียง
แม่ยังไปซะ
ก็บ่มีถ้วยเจ้า มีแต่ถ้วยข่อย
บ่ได้ใส่ของเฮา
บ่มี มันบ่มีชื่อ อยากได้ใบใดแม่จับเอาได้เลย
นี่
ข่อยบ่ได้จดชื่อว่าอยากได้ใบใด สามารถเอาได้เลย เจ้ามักน้อยมักหลายเจ้าเฮ็ดเอาเอง กินผักเตรียมตัวสิได้มีวิตาบอกตามิน บ่แล้วบ่ได้ใหญ่ทันอ้ายจักเทื่อนะฮะ
มีแต่กระดูก
มีแต่กระดูก
กระดูก กินโลดกระดูก โอ้ย มันสิงุ่มนะ จับดี
ๆ ถ้วยนั่น ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง ซุมลุมกันกิน มีอะไรก็มากินที่นี่
มะละกออันนั้นเด้ ขัง
มะละกอขังทำไมมันเหลือง ถ้าขังมันต้องแดงสิลุง
จักเด้ อันนี้มัน
อันนี้ก็สีนั่นนี่
เอามะละกอเหลือง
ตกใส่
นั่น
ใบมะขามนี่แหละ
ใบมะกะทัน ผู้ อู้ คือดำแท้ทางนี้ ผู้ใดอันมีสองสาม สองบ่อนนั่งเนาะ มักเตียงนั่งเตียง มักแบบ
ปลาลี่ออกแน่
ทันสมัยนั่งตั้งนั่งก็ได้ จ้า ไผบ่อยากปวดแข้งปวดขาก็ลงไปนั่งหั่น
เอาไปหมากกะทินเว้นใบมะขาม
มา มา มาค่ะ
นั่งเตียงให้เฮากินขัดสมาธิ โอ้ย มักมัน
ได้เบิด
อันนี้ที่มันเฮ็ดโลโซโพเห็นว่านี่
โอ้ย สมัยตั้งแต่เฮายังน้อยผู้ใดนี่ย่าซื้อลงมาให้แต่สวรรค์
โพดเนาะ มูล แต่หนาเด้ บ่คือคู่มื้อเลย
มูลย่าสวรรค์อันนี้ ตั้งแต่มันออกใหม่ทำอิฐพี่น้อง เราซื้อมาให้
มันหนาวะ
ซุมื้อนี้ย่าก็เสียชีวิตแล้วยังใส่อยู่ปกติ มันเมื่อยแต่ตกเถียง
ยังลูก นี่ได้ไม้ถูกกะ
ผู้ใดต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
อีแม่
เป็นน้ำมันใสโพดบ่
สูตรอีแม่ โอ้ย มันสองถุง ลวกเบิดเลย
แล้วเอามีดไปปาดกันเลย
จ้า จ้า
ขอกันยังบ่ได้โชว์
มันแต่มีเนื้อหมูนะ
อยู่ได้จังสมัยจะมี
บ่มี บ่
ซอยๆ อันนี้นะ น้ำซุปมันนี่เป็นปกติบ่
เฮ็ดส่ำมีค่ะ
เอามาด้วยบ่วง
มันไม่ผ่าน
เออ
กินโลด ห้ามย่างกายก็พอ <laughs> บ่ต้องผ่านดอก ผักบุ้งก็เก็บมาแต่สวนเนาะ
บ่นัวก็กิน
แป้งนัวเด้อจ้า เติมเอาได้ แป้งนัว น้ำตาล
มีไผมักเค็ม
เฮ็ดตัดมันบ่กอหูกอตาบ่
บ่ให้ตับ เอาไว้ประดับบารมี
ประดับ
เออ
เจ้าของประดับ
เจ้าของประดับไว้เฮ็ด
แบบดั้งเดิม
มันซ่องเด้
กระเทียมเจียวอยู่โต๊ะเด้อค่ะ
จะนอนก็ย้อยลงย้อยลง
เออ
ก็ได้อยู่ห้องเครื่องกลาง
อุ้ย สบาย
ย่างไปย่างมาก็กอตาหอยตอนแรก เกี่ยวมันก็มาปด
ผู้ใดตาเสีย มาหาอยู่ที่ได้
ไปบ่พอ
อายิโนโมโตะ
เปิดปลาแล่นปลาแล่นอยู่เนี่ย
พริกอยู่ใส่เลย
ปรุงไหมลูก
พี่ วงหนึ่ง กระทงกระเทียมเจียว พร้อม
มันบ่ค่อยกวด
เด็กๆบ่อยู่เด้อ เด็กๆไปหายิงพี่น้องเนาะ
บ่ค่อยกวดเลือด
เหลือแต่แม่เด็ก
เหลือแต่คนผู้สาวนี่แหละค่ะ
แซ่บไหม คือใส่น้ำหน่อยแท้
เหลือแต่คนหัวหงอก
ไผหัวหงอก
บ่ได้มี จะหาเว้า อย่าเว้านั่นนั่นได้ลูก
ใส่ อย่าหาเบิ่งแม่ เอา ไม่ใช่เอา
เหลือแต่ผู้ใหญ่ว่าสิ เขาเกิดก่อนเอิ้นว่าผู้ใหญ่ ไผสิว่าหัวหงอก เขาตบได้เว้าบ่อนอื่น <laughs> ยังบ่เบิดบ่แม่
แม่นบ่
แม่นรถ
สิมาจมอยู่นี่อีก
ผักบุ้งหั่นบ่ได้เบิด
รถไฟฟ้าคือเปลี่ยนได้แล้ว
เอาได้อีตวนมาเนี่ย แกงใส่หม้อต้มไก่คนละอย่างหาเป็นวิน
มีแต่หม้อ มันอยู่ในถ้วยอยู่เทิงพุ้น ถ้วยหนึ่ง กินโลดจ้า อยู่กับธรรมชาติ เวลาใบไม้ใบตอกตกลงมาก็หยำเข้ากันเบิด
เฮ็ดผักเลย
นี่ละพ่ออีกแล้วนี่นะนี่ บ่หันไปยินเสียงลูกมันมาเอิ้นหาอยู่
พี่เด้อจ้า บ่อนปรุง
ปรุงให้ปลาล้นนะ
พี่เด้อผักเด้อ หมากถั่ว
บอกเป็นเด็กเปิด เป็นเรียบร้อย
กำไปแนวบางส่วน อยากได้
ปรุงเผ็ดเด้อ
ทางพี่ก็แบบดั้งเดิม ป้า คนเดียวกินเบิดกระบิ่งหนึ่ง
ย่านแข้วร้อนอยู่
หืม
เพิ่นบ่เอาเผ็ด เพิ่นย่านแข้วร้อน
แข้วร้อน แข้วพลอย
เนาะ อย่ากินนัวหลาย
กินผงนัวหลายหัวล้านท่าน
เดี๋ยวนี้แข้วหล่นเบิดบ่
เดินกินเบิดแพ้แข้ว
ปาด แกงเขียด
เนาะ
ปารีไปหา
ลงไปก้นเขียด
แกงเขียดรวมมิตรนั่นน่ะ นี่ถูกกินนี่ กินแนว
ใช้บุกแล้ว
บ่ได้สอ
กะปูก็มี เรื่องมีมือแต่มาหอย
ผักบ้งอยู่กะต่าพี่ พี่น้อง
กินง่ายอยู่
ไว้ เป็นห่วงเขาเป็น
พี่น้อง
เออ กับคนบ่มีแข้วกัน
มะฮุ่ง มะฮุ่งอันนี้ไหนฮะ ฮุ่งสี ฮุ่งข้าง
นั่งอยู่อันซ้อมหมาพวกกำลัง
สลัดอยู่พี่ ดีแต่บ่อิ่ม กินกับกะปิ สิได้แซ่บๆ
เอาหยังก็เอากินคนเดียว เอาตัวเป็นคนตัก เอาบ่แม่นบ่
บาดนี้ อ้าว สิได้ตีกันกับแม่แท้ๆ เราน่ะหอมแฮมเราก็บ่ใส่
น้ำตาลอยู่ใส่
น้ำตาล
ซ้อมนั่งตั้งหรอ
จวดอยู่ห้องกันหลายเฮ้ย หาทีละครึ่ง
บ้านนอกบ้านนอก
ล่อ ล่อ ล่อมันจวดปากเนาะ
ก็บ่ไฮโซ อย่าว่าปวดแข้งปวดขาค่ะ
เอาเปียกเหล่าหูเหลือ
กะปิตัวนี้หาแซ่บ
ตัวนี้มันล่อเลย กินอาหารแซ่บ
กันแม่นบางคนเขาบ่กล้ากินแม่นบ่อันนั้น
แต่ตาแตนแล้วก็นำเลย
โอ้ย สมัครน้ำลาย กินโลด มักแบบใดก็กินเนาะ มันก็อยู่ที่แบบว่าไผสิตายช้าตายเร็วเนาะ
มันก็ขึ้นหลายๆอย่าง
บางคนเขาเจ้าก็
ขึ้นกับร่างกาย
แม่น
เห็นลาวน่ะบ่เคยคลำเลย เออ
ลาวน่ะบ่คลำ
กินหวานลาวก็กิน
ก็บ่ใส่
คนที่ลาวตายน่ะ
บ่ คนที่ลาวเป็น
อ๋อ
คนอื่นน่ะแบบว่าย่านมัน
มาลาใส่ในห้องนะ
ไปปากซ่องค่ะ ไปกดเงิน
กินเหล้าแล้วตับแข็ง อีพวกบ่กินเหล้าก็ยังตับแข็งตาย ก็ยังมีเยอะแยะ
แม่น มันก็บ่เกี่ยวกันคือว่า
นะ สูบบุหรี่เป็นโรคปอด โรคมะเร็งมาแล้ว คนบ่สูบก็ยังเป็นมะเร็ง มันก็ขึ้นหลายๆอย่าง ขึ้นกับร่างกาย
พุ่นทางกีพุ่น
กาแฟ
นั่น
บัดใหญ่ตุมาเพราะว่ากินข้าวกับหมูเพราะว่า
คนละแนวเลย
ไปหาหมอไทยกับหมอลาวคนละอย่างเนาะ หมอลาวนี่บ่ให้กินนั่นบ่ให้กินนี่เป็นเบาหวานนะ
เขาน่ะกินได้เบิดบ่
อันนี้บ่ได้มีหยัง
มาก
วงนี่เป็นตาแซ่บ
พวกตีนเขาใช้ออกบ่ล่ะ
ซิมดูแม่
เอาบุญจบนี่
เฮาย่านแต่น้ำอันนั้นแหละ เย็นก่อนเฮา
เอาก็ไปอุ่นอีก
กินข้าวอิ่ม
ใส่หมากนาว
แม่นบ่ เราบ่จักว่าผู้ใดสิเฮ็ดอันนี้ เราก็กินข้าว
ได้บ่อนซุมใหม่พี่น้องเนาะ เออ นั่งหลิ้นซุมแซวมันก็ฮ่มอยู่เด้ อยากกินส้มก็คือก้อยแจ่วมาโลดนี่ อยู่ฮ่มบักกะทันพอดี
ก้อยแจ่วแล้วก็บ่ยากพี่น้อง ก้อยแจ่วไปหาแปะหมากนั่นแล้วก็กัด
เออ ซั่นกะ
หมากนี่เป็นตาแซ่บแล้วก็กัด
ซั่นกะนอนอ้าปากไว้เนาะลุง มันก็สิหล่นป๊อกลงมาใส่
ปลาปลานิลกระทุนมาเลยเว้นเนาะ
<laughs> หมุ่นเบิดปากคือสิ
มันจังมีรสชาติพี่น้องกินแบบนั้นเลย
นั่นแล้วตามทั่วปีก็ไปนั่งอยู่
บางเทื่อน้ำก็สิกอซบกอปากไปนำ
มันบ่ค่อยกิน กินน้ำมันเลยแมว ขอไปแล้วก็เบิ่งมัน บ่มีแนวกิน กิน
โจร
กินแต่หมากเลยแมวสุกยามนี่
เนาะ
บืนไปบืนไปขาลงลงบ่ได้ น้ำมันเลยแมวมันยุบมา ลม
แต่ว่าคนซุมื้อนี่บ่ค่อยฮู้หมากเล็บแมว
น้ำห่านี่กอเป็นกอ
กอแหละ
น้ำมันน่ะกออะไรรออะไร
มันโซงนำแหละ
มันงอไว้นะ จมก็ว่าเล็บแมวนี่
มาคอขึ้นหลัง
ปลดตัวนี้ยังตัวนั้น ปลดตัวนั้น
เสียบเจ็บเข้าไปนี่ปวดปวด
น้ำคัดเข้า มันไม่ให้กระจ้องเลยค่ะ
ผัดข้าวผัดทาง น้ำแต่แมวผัดที่
รวยก็บอกมา
มันยากหลาน เราค่อยว่าเมื่อวานนี่กินมืดแล้วจะมาส่องเบิ่ง
เราเข้าป่ามาเขาโคตรหลังเขาป่าเก็บผัก
น้ำเต็มเลยไหมคะ ว่าสิให้เจ้าเอาลงอันนั้น
นั่นบ่
เปิดสองทางบ่
ตัวนี้วางลงคนนั้นเอาต่อ
เฮ้ย ได้ยินแต่หมู่ว่า มีแต่ว่ายากหลานยากหลาน ก็เฮ็ดหยังไว้ เอาหลานมาจั่นไว้ แนวนั้นแต่ว่าเอ้ยเนาะ ไปสิได้ไปซ่องเบิ่ง
เจ้าสิงข่อยสิงหั่นเนาะ
มื้อนี้ป้าแพงก็บ่อยู่เด้พี่น้อง ไปสวรรค์
อ้อยก็ว่ามันยากลูกมันว่า มันบ่มากินข้าว
มันยากบ่ผู้คนเนาะ
มันคือสิยากแท้ว่า บ่ได้พากันป่งบ่ว่า
เอา ไผสิบ่เคยอยู่กำ
เลี้ยงกันทิ้งไปทิ้งมาตาย
ก้อนคำมันยังป่งบ่ทันได้
บ่ได้ไปซ่องเบิ่งเขา
บอกแล้วเพิ่นไปซ่อง
คือบอกไปซ่องแม่ ไปซ่องไปจะจุ่มนี่นะฮะ
ซ้ำซักซ้ำสั้นว่ามันไข่ในหินนี่แล้วอย่ามันหลุดมือ
ให้กูย่อนำแน่ชูพอไหวจ้ะ
นี่แล้วเจ้าได้ไปแล้วบ่ลุงได้ยินแต่เขาเว้า
ทำม่วนอยู่ไปคืนน่ะ
ไปทำแล้วเจ้าเห็นไปชอบมือบ่
ถามว่ากินเค้กได้ห่อมาอยู่
ได้หยังมาเนี่ย
ไปกินเค้กนำผู้สาว
นั่งปิดหลังใส่กันนะ วงไผวงมัน
สาวก็สาวห้วยม่วง โอ้ย จะได้เมียไก่อีกแล้วจ้ะ
บ่กินเองเฮ้ยแล้วเนาะ
ผู้สาวขายยังตำไป เขาได้ยังกิน
เป็ด เป็ดโต
เขาขาเป็ดบ่
เอาไปที่หาบ่
เออ
กินข้าวไปเฮือนอิ่ม เฮาบ่ได้กินดอก
เอามันก่อยสาม
พี่น้องเขาหลายให้เฮาไปนะเบิดแล้ว น้ำข้าวปุ้นก็พอดี เหลือน้อยหนึ่ง พอไผก็กินแล้วก็ห่อเมือ
โอ้ย กับมันบ่ได้ยาก
ยังเหลือแกงกระดูกเป็ดอยู่ในหม้อ เห็นมันวะ
น้ำปิ้งน้ำมันเด้
ทั้งปิ้งทั้งกิน
มันบ่ได้ยากได๋ เพื่อว่าหมู่ทางไกลไปก็เบิดอีกแล้วนะ ไปประสาทก็บ่ได้กินนี่แหละบ่ว่า
บ่บาทหนึ่งซื่อ
เจ้าถือหมากอ่อน
เครื่องบาท
เจ้าถือหมากอ่อน
แต่เก้าซุยบ่ได้
เราเอาอันนี้
น้ำตาแตก
แดง
นี่หักจุดหนึ่ง
บ่เอาให้เพิ่นหมากแดงสีแดงสุดหนึ่งนั่น
ไปนั่นได้
ข้าวก็รุ่นไปแล้ว
สามสี่ไอ้น้องเต็มเตียงอันเนี้ย
ตอนนี้การหมากนี่นะคุ้ม
เอาเบิดเลย
รู้ก็ไปละเลยเนาะ
ส่งล่าง ส่งล่าง ถ้วยไผถ้วยมันเด้อ
ส่งไว้ซ้ำคุณลูกหลาไป
เพิ่นไปข้างเพิ่นนี่พวก เอ้า มึงในหอบนึง จะข้ามไป
เขาแกงเสือมันน้ำหมอเอาข้างล่าง
เอาอีกอยู่
เดี๋ยวเอาหม้อนะมาให้ก่อนเด้อ
เอาอยู่แกงเขียดนะ
อุ่นอยู่หม้อนะ
เอากินผู้เดียวเนาะ ถ้ามีใครกินนำน่ะ มาเขาหมู่กินหนึ่งตัก
จ้า
ทำเอาน้ำในไหมาให้ข่อยแน่ ขวดน้ำในไหนี่
กินเนี่ยเหรอ ลำเนี่ยนะ
เขาลำเลยก็มาบอก
ยาปัวนี่สะดวกนี่บ่
มันเป็นแนวใดของเจ้า
ไปยุบมาใส่อีกอัน
ให้ชาวบ้านปรุงให้
ใช่ยากเจ็บ
บ่ดีบ่เอาเงินเขาว่า
โอเคแล้วทุกคน เฮาสิไปหากินข้าวแล้วเนาะ คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
เที่ยงแล้วแม่นอยู่โฮมกกระทันเด้อพี่น้อง ยำกินบ่ ตะเวนสิตกดินก็โฮมกระทันเด้อพี่น้อง